เห็นผู้คนมากมายที่รู้ว่าพระเยซู ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดา ตาบอดกลับหายดี โรคที่เคยเป็นพระองค์ทรงรักษา ทรงเห็นคุณค่า ของคนทุกคน
พี่น้องที่รัก วันนี้เราได้ฟังพระวาจาพระเป็นเจ้า3บท บทแรก จากหนังสือพงกษัตริย์ ฉบับที่2บทที่4ซึ่งมีความคิดหลัก ก็คือว่า มีหญิงมั่งมีคนหนึ่ง ที่เมืองชูเนม ได้ให้การต้อนรับ และเอาใจใส่ดูแล ประกาศกเอลีชา ในฐานะที่เป็น ประกาศกของพระเจ้าอย่างดี แต่ว่าหญิงมั่งมีคนนี้ ไม่มีบุตร และสามีของเธอก็ชราแล้ว เพราะนั้นเอลีชาก็รู้ว่าสุดยอดปรารถนา ของคนที่แต่งงานแล้ว ก็คืออยากมีบุตร และเอลีชาท่านนี้ ก็เป็นผู้ที่นำพระพรของพระเป็นเจ้ามาสู่ครอบครัวนี้ และก็ได้พูดกับหญิงมั่งมีคนนี้ว่า ปีหน้า เจ้าจะได้อุ้มบุตรชาย บทอ่านที่สองเราได้ฟังบทจดหมายจากนักบุญเปาโลถึงชาวโรม บทที่6เมนไอเดียก็คือว่า ถ้าเรา ตายพร้อมกับพระคริสต์เจ้า เราก็จะมีชีวิต พร้อมกับพระองค์ด้วย และพระวรสารนักบุญแมทธิวบทที่10วันนี้ ประโยคสุดท้ายเลยบอกว่า ถ้าใคร ให้น้ำเย็นเพียงแก้วเดียว แก่คนคนหนึ่งในบรรดาคนธรรมดาเพราะเขาเป็นศิษย์ของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เขา จะได้รับรางวัลอย่างแน่นอน พี่น้องที่รัก พระวาจาพระเป็นเจ้า3บทนี้ต้องการจะบอกว่าอะไร พี่น้องตามคุณพ่อมา พระวาจาพระเป็นเจ้าต้องการจะบอกว่า คนที่ ให้พระเจ้า คนที่รู้จักแบ่งปัน คนนั้น จะไม่มีวันขาดแคลน ในประเทศอิสราเอล มีแหล่งน้ำที่สำคัญอยู่ 7-8 แหล่ง พี่น้องตั้งใจฟังพี่น้องจะได้ทั้งความรู้พี่น้องจะได้ทั้งข้อรำพึง ในประเทศอิสราเอล มีแหล่งน้ำที่สำคัญอยู่ประมาณ 7-8 แหล่ง แต่มีแหล่งที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอยู่ประมาณ3แหล่ง ก็คือ 1 ทะเลสาบกาลิลี 2 ทะเลสาบเดดซี และ 3 แม่น้ำจอร์แดน ทะเลสาบกาลิลีเป็นอย่างไรพี่น้อง ทะเลสาบกาลิลีนั้น ในพันธสัญญาเดิม ทะเลสาบนี้ชื่อว่า ทะเลสาบคินเนเรต คินเนเรตนั้นมาจากภาษาฮีบรู จากคำว่าคินนอ แปลว่าพิน เพราะว่ารูปร่างสันฐาน ของทะเลสาบแห่งนี้มีรูปร่างเหมือนพิน เวลาที่นั่งเครื่องบินขึ้นไปที่สูงมองลงไปเนี่ย จะเห็นว่าทะเลสาบแห่งนี้รูปร่างเหมือนพิน เพราะฉะนั้นในพันธสัญญาเดิมเขาเรียกทะเลสาบแห่งนี้ว่าทะเลสาบคินเนเรต พอมาในพันธสัญญาใหม่ เขาเรียกทะเลสาบนี้ว่าทะเลสาบตีเบเรียส หรือทะเลสาบเยนเนซาเรต หรือทะเลสาบกาลิลี ทะเลสาบกาลิลีนี้ กว้างประมาณ 12 กิโล ยาวประมาณ 20 กิโล จุดที่ลึกที่สุดประมาณ 43 เมตร แล้วก็ถ้าวิ่งรอบทะเลสาบแห่งนี้ ก็ประมาณ 53 กิโลเมตร คุณพ่อได้มีโอกาสไป ที่ทะเลสาบแห่งนี้อย่างน้อย3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายก็ไปเข้าเงียบที่นั่น ทะเลสาบแห่งนี้ตั้งอยู่ที่แคว้นกาลิลี เพราะฉะนั้นมันจึงได้ชื่อว่าทะเลสาบกาลิลีด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอิสราเอล น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีสัตว์น้ำ มีพืชพันธุ์ธัญญาหารอยู่ในทะเลนี้อย่างอุดมสมบูรณ์ เพราะว่ามันเป็นทะเลน้ำจืด ที่สดชื่นที่เย็น และที่มีคุณภาพ นอกจากมีสัตว์น้ำและพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ในทะเลที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ล้อมรอบทะเลสาบกาลิลีนี้ ยังมีหมู่บ้านและชุมชนไปตั้งอยู่รอบทะเลสาบแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่เรียกว่าตีเบเลียส หมู่บ้านมักดาลา ชุมชนเอเบล หมู่บ้านทับกา เมืองกาเปอร์นาอุม เมืองเบธไซดา เมืองโคลาซิน และอีกหลายๆเมือง ก็ไปตั้งอยู่รอบทะเลสาบกาลิลี เพราะอะไร เพราะว่าน้ำสะอาด บรรยากาศดี ไปอยู่ใกล้แล้วสดชื่น แต่ว่าทะเลสาบกาลิลีนี้ก็ไม่ได้แบบมีน้ำที่เรียกว่าเกิดขึ้นจากตัวเองเท่านั้น น้ำจากทะเลสาบกาลิลีนั้นมาจากสองแหล่ง แหล่งหนึ่งก็คือน้ำที่พุขึ้นมาจากใต้ดิน แต่แหล่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือรับน้ำจากแม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนนั้นไหลมาจากภูเขาเฮอร์มอนทางเหนือ แล้วก็ลงมาเป็นน้ำตกบาเนียส แล้วก็มีน้ำพุที่อยู่เชิงเขาเฮอร์มอนหลายน้ำพุเลยไหลรวมกันลงมาเป็นแม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนนี้ส่งน้ำเข้ามาสู่ทะเลสาบกาลิลี และทะเลสาบกาลิลีนี้ก็ส่งน้ำต่อออกไปเป็นแม่น้ำจอร์แดนส่วนล่าง ส่งไปจนกระทั่งถึงทะเลสาบเดดซี ตอนนี้เรามาดูทะเลสาบเดดซี ทะเลสาบเดดซี บางทีก็เรียกว่าทะเลตาย บางทีก็เรียกว่าทะเลมรณะ บางทีก็เรียกว่าทะเลเกลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในทะเลสาบแห่งนี้ มันมีความเข้มข้นของเกลือ อย่างสูง ความเข้มข้นของเกลือเท่าไหร่พี่น้อง 9.6 เท่า ของมหาสมุทร ของทะเลปกติ โอ้โห ความเข้มข้นของเกลือมันเข้มข้นมาก กระโดดลงไป ไม่จม อย่างซิสเตอร์บุญสมคุณพ่อเอกชัยเนี่ยกระโดดลงไปเนี่ยนะ ไม่จม ไม่จม ไม่จมไม่ใช่เพราะว่ามีห่วงยางนะ แต่ไม่จมเพราะว่า ความเข้มข้นของเกลือ เวลาว่ายน้ำนี่นะมันว่ายไม่ไปนะมันปลิ้นใช่ไหมซิสเตอร์มันปลิ้นนะไม่ใช่พุงเราปลิ้นนะ <laughs> ตัวเรานี่จะปลิ้นเนี่ยนะเพราะว่าเกลือมันทานเอาไว้ซิสเตอร์ทั้งหมดเคยไปอยู่แล้วแหละ คุณพ่อไปว่ายอยู่หลายครั้ง ครับว่ายอยู่หลายครั้ง ว่าย ช้ากว่าเดิน ถ้าเดินบนดินเนี่ยนะบนพื้นของทะเลเนี่ย จะไปได้เร็วกว่าว่าย นอนอ่านหนังสือพิมพ์ได้สบาย ความเข้มข้นของมัน บาง ซอสบอกว่า6เท่าคุณพ่อไปอ่าน อีกครั้งหนึ่งบอกว่า 9.6 เท่า ขนาดเราไปทะเลธรรมดานี่นะยังเค็มใช่ไหม เข้าปากเข้าตานี่ขมใช่ไหมแสบใช่ไหม แต่นี้ เกือบ10เท่าอ่ะ เกือบ10เท่า ขนาดของทะเลนี้ก็ประมาณสัก15กิโลกว้างนะยาวก็ประมาณ50กิโลแต่ลึก ส่วนที่ลึกที่สุดก็คือ400เมตร และเขาบอกว่าเป็นทะเลที่อยู่ ใต้ระดับน้ำทะเลหมายความว่าความต่ำนะความลึกของมันนะต่ำที่สุดในโลกคือ 417.5 เมตร โอ้โห และที่สำคัญเพราะว่ามันเค็มมาก จึงไม่มีสัตว์ ที่อาศัยอยู่ในนั้น จึงไม่มีพืชที่อาศัยอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่า ทะเลตายไง อะไรลงไปตายหมดถ้าคนไปอยู่ที่ในนั้นนะเขาห้ามอาบน้ำเกิน30นาทีนะ อาบเกิน30นาทีมีโอกาสเปื่อยเลยนะ มีโอกาสเปื่อยแต่ไม่เน่าเพราะว่ามีเกลือ เวลาน้ำเข้าตาต้องรีบขึ้นมาแล้วก็มาล้างหน้าล้างตา แต่ฟังพี่น้อง ทะเลสาบแห่งนี้ก็รับน้ำจากแม่น้ำจอร์แดน แปลกไหม ทะเลสาบกาลิลีรับน้ำจากแม่น้ำจอร์แดน แต่ทำไมทะเลสาบกาลิลี น้ำสะอาด ทะเลสาบเดดซีทำไมรับน้ำจากแม่น้ำจอร์แดนเหมือนกัน แต่ทำไมน้ำในทะเลนี้ จึงเค็ม จึงคุณภาพไม่ดี ไม่มีบ้านเรือนไปตั้งล้อมรอบนะครับไม่มี เพราะว่าอะไร เค็ม แล้วก็กลิ่นอันไม่พึงประสงค์นี่ออกมาตลอดเลย ไปอยู่ที่นั่นก็คือรีบรีบรีบอาบรีบกลับ น่าคิด รับน้ำจากแม่น้ำจอร์แดนสายเดียวกัน แต่กาลิลี เป็นน้ำที่มีคุณภาพในขณะที่เดดซีเป็นน้ำที่ ไม่มีคุณภาพ เพราะอะไร คำตอบง่ายๆเลย เพราะว่าทะเลสาบเดดซี รับน้ำจากแม่น้ำจอร์แดนแล้ว รับแล้ว ให้ รับแล้วส่งน้ำต่อไปสู่ทะเลสาบเดดซี ในขณะที่ทะเลสาบเดดซีรับน้ำแล้วไม่ส่งต่อ ไม่ส่งต่อ อันนี้เราจะเอามาใช้ในชีวิตของเราอย่างไรพี่น้อง เราสามารถเอามาใช้ในชีวิตของเราจากการรำพึงถึง จอร์แดน กาลิลี เดดซี หนึ่ง ให้เราตระหนักว่า ชีวิตของเรา ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้า เหมือน แม่น้ำจอร์แดน ซึ่งส่งน้ำที่บริสุทธิ์ที่คุณภาพดี ลงมาสู่ ทั้ง ทะเลสาบกาลิลี แล้วก็ ทะเลสาบเดดซีเราทุกคนเนี่ยได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้า เหมือนกับแม่น้ำจอร์แดนที่ส่งน้ำคุณภาพดีมาสู่กาลิลีและเดดซี ฉะนั้นเราจึงอย่าเป็นคนแบบทะเลสาบเดดซี ที่มีแต่รับ แต่ไม่เคยให้ เค็ม ขนาดมหาสมุทรเรียกพี่ งก ขี้เหนียว สลึงเดียวก็ไม่บิน นี่คือคนประเภท ทะเลสาบเดดซี มันเค็มจนขม ในนั้นก็ไม่มีสัตว์น้ำไม่มีพืชอยู่ไม่ได้ ไม่มีใครอยากอยู่ เพราะมันเค็มมากเค็มจนขมไง เพราะฉะนั้นชีวิตของเราอย่าเป็นคนที่เอาแต่รับแต่ไม่เคยให้ ถ้าเอาแต่รับแต่ไม่เคยให้เราก็จะเป็นคนเน่า เหมือนกับทะเลสาบเดดซี ประการต่อมา ชีวิตของเราควรจะเป็นคนเหมือนทะเลสาบกาลิลี ที่รับน้ำจาก จอร์แดนแล้วส่งต่อไป ที่สุด คุณภาพชีวิต ก็ดี เป็นทั้งผู้ที่รู้จักรับ และเป็นทั้งผู้ที่รู้จักให้ คนที่รู้จักรับแล้วก็รู้จักให้ คนนั้นชีวิตก็สดชื่น คนนั้นชีวิตก็ มีความเป็นมิตร แล้วก็ทุกคนก็อยากเป็นมิตรด้วย เป็นทั้งผู้ให้ แล้วก็เป็นทั้งผู้รับเมื่อรับมาเพื่อที่จะให้ต่อ เห็นไหมครับ เพราะนั้นคุณพ่อ ไปอิสราเอลหรือว่าอ่านเกี่ยวกับประเทศอิสราเอลเนี่ยนะ ก็จะได้ข้อคิดตรงเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องจงอย่าเป็นคนประเภท เดซี คืองกขี้เหนียว สลึงเดียวก็ไม่บิน ก็จะมีพระสงฆ์นักบวชนะไม่รู้แกจะสะสมไปทำไม ลูกผัวเมียก็ไม่มีผัวก็ไม่มี มาสะสม แล้วก็ โอ้โห นะเต็มไปหมดเลย คุณพ่อไปอยู่บางแห่งโอ้โห ชามหม้อเต็มบ้านเลยนะไม่เคยเอามาใช้เลยนะ แล้วจะซื้อใหม่อยู่เรื่อยเลย ไม่รู้ว่าตายแล้วจะเอาหม้อเอาชามเอาไหไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะมีความรู้สึกกับการ รู้สึกว่ามี คุณพ่อประทับใจ พระทางศาสนาพุทธหลายองค์นะ เป็นต้นพระเถระผู้ใหญ่ เวลาที่มีคนมาทำบุญทำทานให้ท่านเนี่ย ท่านจะให้ต่อ อย่างหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ย ไม่รู้นะอาจจะอยู่ใกล้นะเรามองเห็นนะ เวลาที่คนมาบริจาค ท่านก็เอาอันนี้ไปสร้างโรงพยาบาลอันนี้ไปสร้างโรงเรียน อันนี้ไปสร้างหอประชุม อันนี้ไปทำนู่นไปทำนี่ไปทำนี่ไปทำนี่ และท่านก็รู้นะว่าจะมีคน เอาสังขารของท่านไปแสวงหาผลประโยชน์ ท่านรู้เลย บอกกูไม่ให้มึง กูจะบริจาคร่างของกูเนี่ยไปให้ นักศึกษาแพทย์ที่มหาลัยขอนแก่น ปานนั้นไอ้ลูกศิษย์จันไรเนี่ยนะมันก็ยังจะหาทาง จัดนู่นจัดนี่จัดอีเวนต์โดยเอาสังขารของท่านมาแสวงหาผลประโยชน์ นี่คือพระของจริง พระเถระผู้ใหญ่ในศาสนาคริสต์ บางองค์ก็โอ้โหดีมากเลย อย่างพระคุณเจ้าวังอแวพระคุณเจ้า พระเยาอย่างเงี้ยที่คุณพ่อเคยยกตัวอย่างไป โอ้โหลักมาให้มีคนเอาของมาถวายวันปีมงปีใหม่เป็นกระโชงกระเช้า เอาไปให้เอาไปแจก ตรงข้ามเถระผู้ใหญ่บางองค์นะเขาเอากระเช้ามาให้โอ้โหรวมเต็มหมดเลยนะ เสร็จแล้วแกะ เอาไปขายที่ มินิมาร์ทเว้ย ไปฉลองวัด เขาให้กล้วยหวีใหญ่ๆนึกว่าจะเอาไปแจกต่อที่ไหนได้เอาไปขายเว้ยเอาเงินใส่กระเป๋าตัวเองวะ นี่พวกประเภทเดซี ประเภทเดซี แล้วมีใครคบไหมไม่มี มีแต่เขานินทานั่นแหละ นะ เนี่ยพวกพระพวกพระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์ที่เป็นอย่างเนี้ย นะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นขี้ปากลูกศิษย์ นะเป็นขี้ปากลูกศิษย์ เพราะนั้นพี่น้องที่รัก อยากให้เราได้ดำเนินชีวิต เป็นเหมือนกับ ทะเลสาบ กาลิลี นะที่ให้ พี่น้องอย่าไปคิดว่าให้แล้วตัวเองจะอด พี่น้องเห็น บทอ่านที่หนึ่งใช่ไหม หญิงที่จริงเขาเป็นคนมั่งมี ปกติคนมั่งมีเนี่ยจะขี้เหนียวนะ ถ้ามันไม่ขี้เหนียวมันไม่มั่งมีหรอก มันจะขี้เหนียวแล้วก็ไม่ให้ใครนะ แต่หญิงคนเนี้ย พระวาจาพระเป็นเจ้าในวันนี้บทที่1เนี่ย มั่งมี แต่ใจกว้าง มั่งมีแต่ใจกว้าง นะ ก็เคยมีคน แซวกันเล่นนะบอกเฮ้ย ทำไมเวลาไปวัดเนี่ยไม่เอาของไปถวายพระบ้าง ก็วันนี้ผมจะถวายแตงโมอ่ะนะ เอ้าไหนอยู่ไหนแตงโมอยู่ไหนก็อยู่ในตะกร้านี่แหละพอยกขึ้นเอ้าเป็นรูปแตงโมไว้ เป็นรูปแตงโมก็คือวาดไง วาดกระดาษเป็นรูปแตงโม อ้าว แล้วทำไมไม่ให้ทั้งลูกก็ให้ครึ่งเดียว นี่ขนาดวาดรูปแตงโมนะมันยังวาดแค่ครึ่งเดียวนะแล้วเอาใส่ตะกร้าไปถวายพระนะ ขี้เหนียวขนาดนั้นนะ ในบทอ่านที่1นะเราจะเห็นว่าหญิงมั่งมี ได้ต้อนรับประกาศกเอลีชา จัดที่หลับที่นอน จัดอาหาร จัดน้ำให้ และที่สุดพระเจ้าก็อวยพรครอบครัวของเธอ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าขี้เหนียว นะถ้าเราให้เนี่ยพระเจ้าจะให้เรา บทอ่านที่2นักบุญเปาโลถึงชาวโรมถ้าท่าน ยอมตาย สละชีวิต ท่านจะได้รับชีวิต ถ้าท่านยอมตายพร้อมกับพระคริสต์เจ้าท่านจะได้รับชีวิตพร้อมกับพระคริสต์เจ้า ตายก็คือให้ชีวิต แล้วก็จะได้รับชีวิต และในบทอ่านพระวรสารในวันนี้ยิ่งชัดเลยคนที่ยิ่งหวงชีวิต คนที่ยิ่งหวงสิ่งที่ตัวเองมี ยิ่งจะขาดแคลน ยิ่งจะขาดแคลน แต่คนที่ให้เนี่ยจะมีกินมีใช้ตลอด เหมือนที่เราเคยได้ยินใช่ไหมที่บอกว่าถ้าได้ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยทำยังไงจึงจะมีปลากินตลอดชีวิต บางคนบอกทำปลาแห้งปลาล้า ปลาย่าง จึงจะมีกินถนอมอาหารเอาไว้จะมีกินนานๆแต่จริงๆไม่ใช่ ได้ปลาตัวใหญ่ๆอยากให้ได้ปลากินตลอดชีวิตก็คือ เอาปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยแกงใส่หม้อ ทีเดียวเลยแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนในหมู่บ้านทุกครอบครัวเลย เวลาที่เพื่อนเขาได้ปลามา ได้กบได้เขียดมาเขาก็จะเอามาแบ่งเราเหมือนกัน เห็นไหมยิ่งให้ยิ่งได้รับ แต่ถ้าได้ปลาตัวใหญ่ๆกูจะห่วงไว้กินคนเดียวเนี่ยนะ ดีไม่ดีมันเน่าคาตู้เย็นนะ นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นจึงฝากกับพี่น้องนะครับเพราะว่าทุกวันนี้สังคมของเราเป็นสังคมที่ ก็กำลังเดือดร้อนนะตกงานปากกัดตีนถีบมีคนโทรศัพท์มาสมัครงานกับคุณพ่อทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ <laughs> เยอะแยะเลย บอกว่าโอ้โหนะ คนในยุคปัจจุบันนี้ มนุษย์เงินเดือน มั่นคงที่สุด แต่ก็ไม่แน่ ถ้าเป็นองค์กรแคทอลิกเนี่ยเราไม่เคยตัดเงินใคร ไม่เคยตัดเงินใคร ไม่เคยลดเงินใคร เพราะนั้นพี่น้องที่รักให้เราดำเนินชีวิตเป็นผู้ให้ แล้วจะมีคนให้เรา แล้วเมื่อมีคนให้เราแล้ว ให้เราให้ต่อต่อไป เหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์เป็นผู้ให้ แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เอง และพระองค์ก็ได้รับ เกียรติในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ตลอดนิรันดรขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขนสิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ